มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่หลายคนติดตามนะครับในเรื่องของอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธซึ่งก็ไม่ใช่แต่เฉพาะประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับที่เอาใจและส่งใจไปช่วยนะครับตอนนี้ประชาชนในบริเวณนั้นครับที่ทราบข่าวอาพาธของหลวงพ่อคูณครับต่างก็เดินทางมาเยี่ยมอาการกันอย่างต่อเนื่องครับขณะที่ประธานคณะกรรมการแพทย์ผู้ดูแลอาการอาพาธของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณนั้นนะครับระบุว่าอาการของหลวงพ่อคูณขณะนี้อยู่ในขั้นวิกฤตอาการน่าเป็นห่วงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับซึ่งคณะแพทย์ต้องดูแลและประเมินอาการอย่างใกล้ชิดทุกวินาที นายแพทย์พินิจใจนาคพันธ์ประธานคณะกรรมการแพทย์ผู้ดูแลอาการอาพาธของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยถึงอาการของหลวงพ่อคูณนะครับว่าอาการของหลวงพ่อคูณประเมินครั้งแรกนั้นหัวใจหยุดเต้นและไม่หายใจครับแพทย์ได้ปฏิบัติการฟื้นชีพขั้นสูงใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะส่งมารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแต่มีปัญหาในเรื่องของการเต้นของหัวใจจึงต้องมีการปั๊มหัวใจอีกครั้งหนึ่งและให้ยาปฏิชีวนะและก็ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจผ่านทางหน้าอกจากภายนอกครับซึ่งจากการประเมินปัญหาในเบื้องต้นน่าจะเกิดจากภาวะปอดแตกเกิดขึ้นเนื่องจากมีปัญหาระบบปอดมาโดยตลอดทั้งจากโรคถุงลมโป่งพองและวัณโรคปอดส่วนแนวทางในการรักษาจากนี้ครับจึงต้องรักษาตามอาการแบบประคับประคองไปก่อนเนื่องจากหลวงพ่อคูณนั้นตอนนี้อายุมากนะครับเกือบจะครบ 92 ปีเต็มแล้วและก็ให้ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชนั้นเดินทางมาดูอาการ เป็นผู้ประเมินครับว่าจะให้การรักษาอย่างไรหรือว่าจะย้ายหลวงพ่อคูณไปยังโรงพยาบาลศิริราชต่อไปหรือไม่นายแพทย์พินิจใจนะครับยังกล่าวด้วยว่าอาการโดยรวมของหลวงพ่อคูณนั้นยังอยู่ในภาวะวิกฤตหรือว่าโคม่าทางโรงพยาบาลได้ระดมทีมแพทย์มาให้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดครับหากอาการผิดปกติส่วนใดก็จะให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้นเข้ามาดูแลทันทีทั้งนี้ยอมรับครับว่าอาการของหลวงพ่อคูณนั้นน่าเป็นห่วงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาคณะแพทย์ต้องดูแลประเมินอาการอย่างใกล้ชิดทุกวินาทีครับ
ณตอนนี้เนี่ย สัญญาณชีพหลวงพ่อเนี่ย ตั้งแต่เช้าเนี่ย ไม่ค่อยจะคงที่มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งมาเริ่มคงที่ก็ได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับส่วนเรื่องความรู้ตัวของหลวงพ่อตอนนี้ก็ต้องเรียนกันตรงๆว่ายังถือว่าโคม่าอยู่นะครับ
และในช่วงตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับมีประชาชนทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงที่ทราบข่าวอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณนะครับต่างเดินทางมาเยี่ยมอาการหลวงพ่อคูณกันอย่างเนืองแน่นแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาราชนั้นได้ตั้งโต๊ะให้ผู้ที่มาเยี่ยมลงนามอวยพรหลวงพ่อคูณที่บริเวณหน้าห้อง ICU เท่านั้นครับ